สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไฮโซมูนาประโคมเครื่องเพชรสุดอลังการร่วมงานแบรนด์ดังล่าสุดมีเรื่องให้ร้องว้าวอีกแล้วเมื่อไฮโซมูนาได้ใส่เครื่องเพชรสุดอลังการไปร่วมงานดินเนอร์แบรนด์ชื่อดังอย่าง Dior บอกเลยว่าเพชรที่เธอใส่นั้นเม็ดใหญ่เท่าไข่ห่านจริงๆแถมยังส่องประกายวิบวับทั้งตัวหรูหราสวยงามสมกับเป็นเศรษฐีนีแห่งดูไบมากจริงๆซึ่งงานนี้บอกเลยว่าเธอเหมือนตู้เพชรเคลื่อนที่เพราะประโคมเครื่องเพชรหนักมากโดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของไฮโซมูนาที่ได้ลงภาพงานเลี้ยงสุดหรูหราเมื่อไม่นานมานี้เนื่องจากเพิ่งไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์กับแบรนด์แฟชั่นหรูจากฝรั่งเศสอย่าง Dior ที่เชิญให้ไปร่วมงานในโรงแรม Bulgari Resort and Residence ที่ดูไบแน่นอนว่างานนี้ระดับไฮโซ วี ไอ พี อยู่แล้วซึ่งไฮโซมูนาที่เป็นหนึ่งในนั้นมีหรือจะน้อยหน้าประโคมเครื่องเพชรจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าไฮโซมูนาเปิดตัวอย่างอลังการด้วยลุคสีเขียวสวยๆตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งตัวของเธอไล่โทนสีอย่างสวยงามที่มาพร้อมกับเครื่องเพชรเม็ดโตที่เห็นแล้วระยิบระยับไม่น้อยหน้าใครเพชรแต่ละเม็ดไม่ใช่เล็กๆเพราะเห็นชัดโดดเด่นมาแต่ไกลไล่ตั้งแต่ต่างหูกำไลแหวนและแผงสร้อยคอสวยระยะระยิบระยับไปทั้งตัวเลยสมกับเป็นซินเดอเรลล่าแห่งดูไบจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ